ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวของสำนักและความเคลื่อนไหวของสำนักงานเขตมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่สำนักต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะไปดูกันว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างครับเราไปเริ่มต้นกันที่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะฮะได้ออกมาแนะผู้ป่วยโควิด -19 สีเขียวนะครับเข้าสู่ระบบ Community Isolation First แล้วก็ Home Isolation First นะฮะโดยนายสุขสันต์ กิติศุภกรผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรณีกระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือผู้ติดเชื้อกลุ่มอาการสีเขียวเข้าระบบการดูแลที่บ้านหรือว่าศูนย์พักคอยในชุมชนนะครับเพื่อที่จะสำรองเตียงในโรงพยาบาลรองรับกลุ่มเสี่ยงระดับสีเหลืองและก็สีแดงว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักการแพทย์ได้เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้ที่สงสัยว่าติดเชื้อผู้ที่อยู่ร่วมกับผู้ป่วยโควิด -19 และผู้ที่ทำงานประสานงานในชุมชนนะครับโดยแนะนำการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่บ้านและในชุมชนนะครับที่อาการไม่หนักให้เน้นรักษาตัวที่บ้านและในชุมชนหรือว่าศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อรวมทั้งแนะนำให้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit เป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอนะฮะเพื่อคัดกรองโรคแทนวิธีการตรวจแบบ RT-PCR เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับสำหรับแนวทางในการนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาปัจจุบันจะให้คัดกรองด้วย ATK ตรวจผ่านหน่วยค้นหาเชิงรุกแล้วก็ตรวจภายในสถานพยาบาลนะฮะผู้ป่วยโควิด -19 ไม่จำเป็นต้องต่อสายด่วนโควิด 1330 ของสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนื่องจากหน่วยบริการจุดนั้นๆจะประเมินอาการเบื้องต้นและจะส่งผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไปโดยกรณีอาการไม่รุนแรงนะฮะให้เข้าสู่ระบบ Home Isolation หรือ Community Isolation หากมีอาการปานกลางหรือว่ามีอาการหนักขึ้นโดยมีไข้สูง 39 องศาเซลเซียส 24 ชั่วโมงขึ้นไปหายใจเร็ว 25 ครั้งต่อนาทีออกซิเจนในเลือดนั้นมีค่าน้อยกว่า 94% โรคประจำตัวมีการเปลี่ยนแปลงหรือในกลุ่มเด็กที่มีอาการหายใจลำบากซึมดื่มนมและรับประทานอาหารได้น้อยลงจะประสานส่งต่อให้ศูนย์เอราวัณนะครับนำเข้าสู่ Hospital แล้วก็โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลักนะครับส่วนประชาชนที่ตรวจ ATK ด้วยตนเองขอให้ติดต่อสายด่วนสปสช1330นะฮะจะมีเจ้าที่ติดต่อกลับภายใน6ชั่วโมงซึ่งกรณีเป็นผู้ป่วยสีเขียวจะรักษาในรูปแบบของ Home Isolation หรือ Community Isolation หากมีอาการปานกลางหรือว่าหนักขึ้นก็จะมีการส่งรักษาที่ Hospital โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลักเช่นเดียวกันนะครับ